ในความว่างเปล่าของกาลเวลาก่อนที่มนุษย์จะถือกำเนิด และก่อนที่ทุกความเจ็บปวดจะถูกนิยาม มีความมืดจำนวนมหาศาล วนเวียนอยู่ท่ามกลางบางสิ่งบางอย่างที่ไร้รูปแบบ และในใจกลางของความมืดนั้นเอง ปรากฏสิ่งที่เรียกกันว่าเลเวียทรานซึ่งเป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลายของจักรวาล Hellraiser นอกจากนั้นแล้วก็ยังให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตในคราบของตุลาการสุดอำมหิต หรือนักบวชแห่งการทรมานอย่าง Cenobite หนึ่งในตัวละครอมตะที่ถูกพูดถึงและกลายเป็นที่จดจำมากที่สุดตนหนึ่งของโลกภาพยนตร์ครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในจักรวาล Hellraiser ในมุมมองแบบ Mysterious Channel ซึ่งถ้าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้ว เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยครับ Hellraiser จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นภาพยนตร์สยองขวัญสัญชาติอังกฤษที่ถูกดัดแปลงมาจากนวนิยายเรื่อง The Hellbound Heart ของ Clive Barker ซึ่งเป็นทั้งคนเขียนบทและผู้กำกับของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ บาร์เกอร์ยอมรับครับว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากงานเขียนแนว Cosmic Horror ของ เอช พี Lovecraft ผสมผสานเข้ากับรสนิยมส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ บี ดี เอส เอ็ม หรือการมีความสัมพันธ์กับคู่ขาในรูปแบบที่ซาดิส โดยเชื่อว่าความเจ็บปวดเป็นรูปแบบหนึ่งของความสุข และความทรมานเองคือสิ่งที่ช่วยปลดปล่อยความสุขเหล่านั้นออกมา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วในขณะที่กำลังทำกิจกรรม คนกลุ่มนี้ก็มักจะใช้ตัวช่วยอย่าง โซ่แส้กุญแจมือ หรือแม้แต่เทียนไข เพื่อเอาไว้เพิ่มความตื่นเต้นให้กับคู่นอนของตนอะไรประมาณนั้นครับ